อาตมารู้จักโยมคนหนึ่งนะ ชื่อประเวศ อายุก็ไล่ๆกับอาตมา คุณประเวศนี่เป็นคนที่ ศรัทธาในพุทธศาสนามาก แล้วก็ใฝ่ในการทำบุญ และการทำบุญที่คุณประเวศ ทำมา ตลอด10 กว่าปีเนี่ยซึ่ง หาคนทำอย่างนั้นไม่ค่อยได้นะ ก็คือการอุปถาก พระแล้วก็แม่ชี ชาวต่างชาติ โดยเน้นเรื่องการรับส่ง เพราะว่าเวลา พระหรือแม่ชีชาวต่างชาติเนี่ย มาเมืองไทยก็ดีมากรุงเทพก็ดี ก็จะ มีปัญหาเรื่อง การ รับการส่ง ไปไม่ถูกว่าจะไปไหน คุณประเวศก็รับอาสานะ มารับพระหรือแม่ชีจากต่างประเทศ บางทีก็ไปรับที่ดอนเมืองบ้างที่สุวรรณภูมิบ้าง แล้วก็พาไป สำนักที่ เขา เกื้อกูลต่อ พระภิกษุสงฆ์แล้วก็แม่ชี บางทีพระต่างชาติจะมากรุงเทพ ท่านก็คุณประเวศก็ช่วยขับรถมารับเราไปส่ง พระชาวต่างชาติใน ที่สุคะโตนี่ก็หลายท่านนะ ได้รับความเอื้อจากคุณประเวศ เช่นท่านอุปสันตะ ตอนที่ท่านอุปสันตะมาเมืองไทยครั้งแรกเมื่อ10 กว่าปีก่อนนี่ ไม่รู้จักใครเลยนะ แต่มีคนแนะนำว่าให้ติดต่อคุณประเวศ คุณประเวศก็มารับนะที่สนามบิน แล้วตอนหลังก็พามาส่งที่สุคะโต เวลาท่านอุปสันตะนะจะ เข้ากรุงเทพนะ บางทีคุณประเวศก็ขับรถมารับเลย มารับที่นี่ แล้วก็พาเข้ากรุงเทพ ไปโรงพยาบาลบ้าง หรือไม่ก็ติดต่อ หน่วยราชการบ้างถึงเวลาจะกลับ คุณประเวศก็ขับรถ พามาส่ง อาตมาก็เคยได้รับบริการจากคุณประเวศนะพา มารับมาส่งช่วงที่โควิดระบาด แล้วการสัญจร ด้วยเครื่องบินด้วย รถทัวร์มันไม่สะดวก มีความเสี่ยง แล้วคุณประเวศเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ก็เล่าว่า ไปรับ พระชาวเยอรมัน ซึ่งเดินทางจากภูเก็ตนะ มาลงดอนเมือง แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็จะต่อไปไต้หวัน คุณประเวศไม่รู้จัก พระรูปนี้หรอกนะแต่ว่ามีคนติดต่อ ก็เลย ไปรับที่ดอนเมือง ก็ได้มีการสนทนาพูดคุยกันก็ทราบว่า พระชาวเยอรมันท่านนี้ ซึ่งอายุ 42 ปีบวชมาแล้ว 12 พรรษา ก็อยู่ในสำนักของ พระป่าสายธรรมยุทธ์ พระเยอรมันเนี่ยท่านก็เล่าว่าเนี่ยตั้งแต่ บวชมาใหม่ๆเลยนะครูบาอาจารย์ก็พาธุดงค์ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะสำหรับ ชาวเยอรมันนะซึ่งเพิ่งมาเมืองไทย เป็นครั้งแรก ข้าวปลาอาหารก็ไม่คุ้นเคย การธุดงค์ก็เป็นเรื่องที่ อย่าว่าแต่ฝรั่งเลยคนไทยก็ รู้สึกลำบาก แต่ครูบาอาจารย์ก็พาท่านธุดงค์ เป็นประจำ จนกระทั่งท่าน เห็นคุณค่าของการธุดงค์ ตอนหลังก็ธุดงค์เองเลยนะหรือไม่ก็ไปกับเพื่อน ชาวต่างชาติ มีทั้งธุดงค์ในเมืองไทยเนี่ยจากเหนือจดใต้ หรือว่าธุดงค์ตามชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มี ป่าเขาหนาแน่น มีคราวหนึ่งก็ หลงเข้าไปในเขตพม่า ซึ่งมันก็มีเขตมันก็มีการสู้รบกันมันก็มีความหวาดระแวงกันมาก ทหารพม่าก็มาจับตัวท่านไป แต่ว่าพอรู้ว่าเป็นพระ ที่บวชในเมืองไทยก็พามาส่ง ที่ชายแดน ท่านบอกว่าเนี่ยการมาธุดงค์การไปธุดงค์เนี่ยนะมันก็ ทั้งที่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรฉัน แล้วก็ จะมีฉันหรือไม่ ฉันพอหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ ให้บทเรียนที่ดี นะได้ฝึกที่จะอยู่กับความยากลำบาก รวมทั้ง ได้เรียนรู้ที่จะรับมือความกลัว ความไม่ปลอดภัยที่เกิดจากคน หรือที่เกิดจากสิงสาราสัตว์ ไอ้ความทุกข์เหล่านี้เนี่ยมันก็ สอนท่านนะ ให้ไม่ใช่เพียงแต่มีความอดทน แต่ฝึกใจให้รู้จักปล่อยวางไม่ยึดติดในความสะดวกสบาย รวมทั้งให้ รู้จักวางใจรับมือนะกับ ความกลัว หรือว่า ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่เฉพาะความยากลำบากจากภายนอก แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านประทับใจนะซึ่งเป็นความรู้สึกเดียวกับ พระชาวต่างชาติที่มาบวชเมืองไทยคือว่า เมืองไทยเนี่ยนะเหมือนกับเป็นแดนสวรรค์เลยนะ สำหรับชาวพุทธหรือสำหรับพระชาวต่างชาติ เพราะว่าคนไทยมีน้ำอกน้ำใจมาก มีความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อโดยเพราะเห็นว่าเมื่อเห็นพระนี่ก็ พร้อมจะอุปถากดูแล เวลาเดินธุดงค์ไปไหนหรือไปบิณฑบาตที่ไหนเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยนะว่าจะไม่มีอะไรขบฉัน ญาติโยมเนี่ยที่รู้เนี่ยก็จะมาเอาอาหารมาถวาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ แม้ว่า จะเจอความยากลำบากอย่างไรนะแต่ว่าก็ อย่างน้อยก็รู้ว่า หรือแน่ใจว่า จะมีอาหารขบฉัน รวมทั้งมีที่พัก แต่ท่านก็คิดว่าเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ท่านอยากจะเรียนรู้นะก็คือว่า เรียนรู้ที่จะเผชิญกับความไม่แน่นอนบ้างเพราะว่า อยู่เมืองไทย แม้จะ ธุดงค์ นะตามป่าเขา แต่ว่ามันก็ยังมีความสะดวกสบาย มีความมั่นใจนะว่าญาติโยมเนี่ยจะ อุปถากดูแล ก็เลยอยากจะไปเรียนรู้ กับการในการเผชิญกับความไม่แน่นอนบ้าง ก็เลยอยากจะ ไปธุดงค์หรือว่า ไปจาริกในประเทศที่ไม่นับถือพุทธศาสนา หรือไม่นับถือพุทธศาสนาแบบเถรวาท ท่านบอกเคยจาริกธุดงค์ไปที่ประเทศบ้านเกิดคือเยอรมัน แต่ตอนนี้ก็อยากจะจาริกธุดงค์ไป ยัง ประเทศที่นับถือพุทธแต่เป็นมหายานก็เลยเลือกที่จะไปไต้หวัน คุณประเวศก็เลยถามว่าเนี่ย พรุ่งนี้เนี่ยเมื่อ บินไปไต้หวันเนี่ย มีใครมารับหรือเปล่า บอกไม่มีอ่ะ ไม่รู้จักใครเลยที่นั่น เอาแล้วทำไงอ่ะ ก็ พอถึงสนามบินก็เริ่มจาริกธุดงค์เลย ไม่รู้จักใครก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าจะได้ เจอความไม่แน่นอนมั่งแล้วมันก็ได้เรียนรู้ถึงสัจธรรม ที่ว่าไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนหรือแน่นอนเลย ไม่รู้ว่าจะได้ มีอาหารขบฉันหรือเปล่า แล้วท่านก็เคร่งนะ ไปต่างประเทศนี่ไม่ได้พกเงินไปเลย แล้วไม่มีพวก credit card อะไรทั้งสิ้น ไปไต้หวันนี่ไม่รู้จักใคร ไม่มีใครมารับแล้วก็ไม่พกเงิน นะ เรียกว่าไปตายดาบหน้าแท้ๆเลย เรียกว่า ต้องการไปเผชิญความไม่แน่นอน ถ้าบอกอยู่เมืองไทยมันสบาย ขนาดท่านใช้ชีวิตแบบพระป่านะ เมืองไทยมันสบาย อยากจะไปเจอกับ ความไม่สบายความไม่สะดวกบ้าง เมืองไทยเนี่ยมันมีความแน่นอนหลายอย่าง แต่ว่าไต้หวันเนี่ย ไม่รู้เลยนะว่า จะมีอะไร กินหรือเปล่าในวันนี้ นะ แต่ว่าก็ นี่แหละเป็น บทเรียนนะที่จะฝึกจิตฝึกใจ ก็ได้ฟังแล้วก็ได้ฟังที่ท่านเล่าก็น่านับถือนะ คือท่านเข้าใจนะจุดมุ่งหมายของการบวชเนี่ยคือเพื่อฝึกฝนตน การฝึกฝนตนเนี่ยนะ มันก็ คือการที่ ส่วนก็คือนอกจากการรู้จักเผชิญความยากลำบากแล้ว ยังรวมไปถึงการที่พร้อมจะ ออกจากที่ที่มันสะดวกสบาย ออกจาก ที่ที่มันมีความแน่นอนไปสู่ที่ที่ ไม่แน่นอนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสะดวกสบายหรือเปล่า เรียกว่า เป็นการ เข้าหาทุกข์เลยนะ ไอ้แค่การเผชิญกับทุกข์ที่มีอยู่ นะ อันนี้มันก็ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่พอ สามารถที่จะ พบกับความสุขสบายแล้ว ก็ยังอยากจะไป เรียนรู้เผชิญความทุกข์ข้างหน้า อันนี้แสดงว่าเป้าหมายเนี่ยของท่านนี่ชัดเจนนะ คือการบวชก็ดีหรือการมีชีวิตก็ดีคือเพื่อฝึกฝนตน คนเราจะฝึกฝนตนได้มันก็ต้องเจอกับ ความยากลำบากเจออุปสรรค นะ เพราะสิ่งนี้มันจะ ให้บทเรียนนะ รวมทั้งสอนจิตสอนใจ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยมีชีวิตเนี่ยเพื่อปรนเปรอตน อันนี้เป็นวิสัยของชาวโลกเลยนะชาวโลกเนี่ย มีชีวิตเนี่ยก็เพื่อปรนเปรอตน ไปที่ไหนก็อยากจะหาสิ่งปรนเปรอตน เพราะอะไรนะเพราะว่า ต้องการความสะดวกสบาย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง พยายามแสวงหาอะไรก็ตาม มาปรนเปรอตน อาจจะเริ่มจากสิ่งหยาบๆเช่น รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าพอใจ อาหารที่อร่อยเพลงที่เพราะ ที่อยู่ที่มันสะดวกสบาย อากาศที่ เย็นสบาย อันนี้เรียกว่าปรนเปรอตนด้วยกามคุณห้า แต่ว่าคนที่มีปัญญาหน่อยนะก็จะพบว่า การปรนเปรอด้วยกามคุณห้านี่มันมีแต่จะ ทำให้ ชีวิตนี้มีความทุกข์เนี่ยอย่างที่พูดไปแล้วเมื่อวานนะมันก็สุขชั่วคราวนะแต่ว่า ทำให้เกิดทุกข์ยาวนาน ก็เข้าหาสิ่งอื่นที่มันประณีตกว่า แต่ว่าก็ วัตถุประสงค์ก็คล้ายๆกันคือเพื่อความสบาย ปรนเปรอตนสำหรับบางคนก็คือการมาหาที่ที่มันสบาย ที่ที่มัน สะดวก ถึงแม้ว่าจะไม่มี กามคุณห้าที่พรั่งพร้อม แต่ว่าก็อยากจะ ได้ความสะดวกสบาย อันที่ ดีหน่อยก็คือ หาความ สงบ ไปอยู่ในที่ที่มันสงบ นะ แต่ทั้งหมดนี้มันจะว่าไปมันก็เป็นการปรนเปรอตนอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าจุดหมายคือเพื่อความสบาย อันนี้พอ มีอะไรที่มัน ทำให้เกิดความไม่สะดวกไม่สบายขึ้นมาหรือเกิดความยากลำบากขึ้นมาก็จะ เกิดความทุกข์นะเพราะว่าติดในความสบาย ก็จะพยายาม ขจัดสิ่งเหล่านั้นออกไป อะไรที่ไม่ถูกใจก็ อยากจะ จัดการให้มัน หายไปจากชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเหตุการณ์ อันนี้เป็นวิสัยของชาวโลกนะ ต้องการแสวงหาสิ่งที่ถูกใจ เพราะชีวิตเนี่ยนะ มุ่งที่การปรนเปรอตน แต่ว่าสำหรับผู้ใฝ่ธรรมเนี่ยชีวิตเนี่ยเป็นไปเพื่อการฝึกฝนตน เมื่อฝึกฝนตนนี่ก็หมายความว่า พร้อมที่จะเผชิญกับความยากลำบาก เวลาเจอความยากลำบากนะเจอคนสัตว์สิ่งของที่ ไม่ถูกใจ ก็ไม่โวยวายไม่ตีโบยตีพาย นะ แทนที่จะมุ่งขจัดสิ่งเหล่านั้นให้ออกไปจากชีวิตหรือให้ มันพ้นหูพ้นตา ก็กลับมองว่าเราจะ อาศัยมันเนี่ย มาช่วยในการฝึกฝนตนได้อย่างไร เริ่มต้นตั้งแต่การ ฝึกใจไม่ให้ทุกข์ เมื่อเผชิญสิ่งนั้น หรือสามารถอยู่กับมันได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อน นะลมหนาว ผู้คนที่ไม่น่ารัก อาหารที่ไม่อร่อยไม่ถูกใจ นะ หรืองานการที่ มากมาย และสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกใจผู้คน ที่ปรารถนาความสะดวกสบาย ผู้ที่ปรารถนา การปรนเปรอตนเนี่ยก็จะพยายามที่จะ จัดการกับสิ่งเหล่านี้ให้หมดไปจากชีวิต นะ แต่ว่าผู้ที่เน้นเรื่องการฝึกฝนตนเนี่ย นอกจากจะฝึกใจ ให้อยู่กับมันได้ ด้วยใจที่ไม่ทุกข์แล้ว ยังมุ่งที่จะหาประโยชน์จากมันด้วย คืออาศัยความทุกข์อาศัยความยากลำบากเนี่ยนะมา เป็นเครื่องฝึกนะ ให้เห็นความจริง ว่า สัจธรรมความจริงเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา รู้สึกว่า อยู่ที่ใด ที่เคยยากลำบาก แต่พออยู่ไปอยู่ไปจนกระทั่งปรับตัวได้กลายเป็นสบายแล้ว ก็จะไม่พอใจเท่านี้แต่ว่ายังคิดต่อไปว่า เราจะเดินหน้าหรือจะเข้าไปหาความทุกข์ได้อย่างไร เพื่อให้ความทุกข์เนี่ยมาสอนตน ให้ เรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกขเวทนาได้โดยใจที่ไม่ทุกข์ หรือว่า ใช้ความทุกข์นั่นแหละนะมัน มาสอนใจอย่างเช่นคนที่ เจอความเจ็บความป่วย ทีแรกก็ อยู่กับความป่วยทางกายได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ แต่ต่อมาเนี่ยก็รู้จักหาประโยชน์จากความเจ็บป่วย คือเรียนรู้ว่าความเจ็บป่วยเขาสอนอะไร อย่างที่อาจารย์พุทธทาสบอกว่าเนี่ย ความเจ็บป่วยมาเตือนให้เราฉลาดนะในสังขาร ให้เห็นว่าสังขารคือตัวทุกข์นะ ยึดมั่นถือมั่นกับมันไม่ได้ หรือว่า ให้เห็นว่าเนี่ยสังขารไม่ใช่ เราไม่ใช่ของเราเลย อันนี้คือการขยับนะจากการที่อยู่กับความเจ็บป่วยด้วยใจที่ไม่ทุกข์ มาเป็นการหาประโยชน์จากความเจ็บป่วย ให้มันสอนธรรม อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนพูดนะตอนที่ท่านป่วยครั้งแรก เพราะโรคมะเร็งเนี่ยอยู่โรงพยาบาลนี่นานทีเดียวนะ ท่านก็บอกว่าเนี่ยอยู่โรงพยาบาลเนี่ย สบายเลยนะ มีคนทำทุกอย่างให้หมดเลย นอนมีแต่นอนอยู่บนเตียงที่เหลือมีคนทำให้หมดเลย แล้วท่านบอกไม่ต้องทำอะไรนะก็แค่ดูนะ ไตรลักษณ์มันโชว์ให้เราเห็นนะ ไตรลักษณ์เนี่ยคืออนิจจังทุกขังอนัตตามันโชว์ให้เราเห็นไม่ต้องทำอะไรแค่ ดู สังขารมันแสดงไตรลักษณ์ให้เราเห็น อันนี้ก็เรียกว่าหาประโยชน์จากความเจ็บป่วยนะหรือหาประโยชน์จากความทุกข์ เพราะฉะนั้นในยามที่ ชีวิตเนี่ยมันสบายแล้ว ก็จะ ไม่พอใจเท่านั้นนะแต่ว่า ขยับนะไปหาความทุกข์ เพื่อที่จะให้ความทุกข์เนี่ยนะสอนจิตใจ อันนี้เป็นวิสัยของผู้ใฝ่ธรรมนะคือมุ่งฝึกฝนตน เวลาเดินธรรมยาตราเนี่ยนะ หลายคนก็สงสัยนะถามว่าทำไม ต้องทำให้มันยากลำบาก ทำไมไม่ขับรถนั่งรถไปตามหมู่บ้านต่างๆทำไมต้องเดิน นะ เหตุผลนึงก็คือไอ้การเดินเนี่ยมันก็เป็นการพาเราเข้าสู่ความยากลำบาก นั่งรถมันสบาย ในสมัยนี้คนเราก็เชิดชูความสบายก็ไม่เห็นประโยชน์นะของความยากลำบาก แต่ยิ่งความยากลำบากมันสอนเรานะ สอนเราให้ไม่เพียงแต่มีความอดทนให้รู้จักอยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็เห็นคุณค่าของ ร่มเงา เวลาแดดมันแรง เวลานั่งรถยังไม่เห็นคุณค่าของร่มเงาจากต้นไม้แต่เวลาเดินด้วยเท้ามันจะ ซาบซึ้งใจมากเลยนะ เวลาเห็นเงาร่มเงาต้นไม้นี่ จะรักต้นไม้ขึ้นมากเลย หรือช่วยทำให้ฝึกให้อยู่ง่ายกินง่าย แต่บางคนคิดว่า มันต้องยากลำบากกว่านั้น แทนที่จะเดินด้วยรองเท้าก็ถอดรองเท้า เดินเท้าเปล่า แทนที่จะหาอะไรคลุมหัวก็ ไม่ต้องมีอะไรคลุมหัว อันนี้ไม่ใช่เพื่อทรมานตนนะแต่เพื่อที่จะ เรียนรู้ว่า เวลาเท้าเนี่ยเหยียบ หิน เกิดทุกขเวทนาขึ้นเพราะความเจ็บหรือเพราะความร้อน ทำยังไงนะใจจึงไม่ทุกข์ไปกับกาย หรือเวลาหัวโดนแดดเผา ทำยังไงเนี่ยมันจะร้อนแต่กายแต่ใจสงบเย็น ก็ใช้ความทุกข์นั้นนะเป็นโอกาสในการฝึกฝนตน สำหรับคนที่มุ่งปรนเปรอตนเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจนะทำไมต้องมาทำอย่างนั้น แต่สำหรับคนที่ ชีวิตเนี่ย เป็นไปเพื่อการฝึกฝนตนเนี่ย ก็จะ เดินหน้าเข้าหาความยากลำบากเดินหน้าเข้าหาความทุกข์นะ อันนี้มันเป็นความแตกต่างนะวิสัยชาวโลกเนี่ยเขาก็เน้นเรื่องการปรนเปรอตน นะมีอะไรที่ไม่ถูกใจก็พยายามกำจัดออกไป ผลักไสให้มันออกไปห่างๆ ไม่ให้ เรียกว่าให้พ้นหูพ้นตา ใครทำตัวไม่น่ารักก็ต้องการผลักไสออกไป นะ แดดร้อนก็จัดการนะ เปลี่ยนให้มัน กลายเป็น ลมที่เย็นสบาย หลายคนเนี่ยเวลามาวัดเนี่ยบางทีก็แม้จะมาบวชแล้วก็ตามเนี่ย แต่บางทีก็ยังคิดแบบฆราวาสนะ คือพอเจออะไรที่ไม่ถูกใจก็อยากจะผลักไสออกไป แต่เดียวกันก็บ่นโวยวายตีโพยตีพายไม่พอใจ นะ อันนี้เพราะมาด้วยใจที่มาด้วยจุดมุ่งหมายที่ต้องการปรนเปรอตน เพียงแต่ว่าแทนที่จะปรนเปรอตนด้วยกามคุณนะก็ปรนเปรอตนด้วยความ สงบความสบาย นะ พออะไรที่มันทำให้ใจไม่สงบอะไรที่มันทำให้ไม่สบายก็ ไม่พอใจ นะ แล้วก็พยายามที่จะจัดการ หรือว่าผลักไสมันออกไป แต่ถ้ามาวัดเนี่ย เพราะต้องการฝึกฝนตนนะ มันจะมีท่าทีหรือความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะ คือไม่บ่นไม่โวยวาย ถือว่า เขามา เพื่อฝึกฝนเราเขามาเพื่อสอนเรา ให้อยู่กับ ให้เรียนรู้ที่จะรักษาใจ ให้เป็นปกติได้อย่างไรแม้จะเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจ แทนที่จะกำจัดสิ่งที่ไม่ถูกใจออกไป ก็หันมาเน้นที่การปรับใจให้ถูกต้องนะอย่างที่พูดไว้เมื่อ2 วันก่อน ไอ้การที่คนเรานี่จะทำให้มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกใจมีผู้คน ทุกคนรอบตัวเราที่ถูกใจเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ อาจจะเป็นไปได้ชั่วครู่ชั่วยามนะแต่ว่ามัน ไม่สามารถจะเป็นไปได้นาน แต่ว่าวิสัยชาวโลกก็ต้องพยายามกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปอะไรที่ไม่ถูกใจก็กำจัดออกไป นะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเหตุการณ์ แต่ว่าคนที่มุ่งฝึกฝนตนเนี่ย เขาจะ เรียนรู้นะที่จะปรับใจตัวเองให้ถูกต้องนะ ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนสิ่งต่างๆให้ถูกใจ แต่มุ่งปรับใจให้ถูกต้องถูกต้องคืออะไรก็คือว่าใจเป็นปกติ นะ ไม่ทุกข์ไม่กังวลไม่โกรธไม่เครียดไม่เกลียด นะไม่รู้สึกเป็นลบ นะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันจึงเป็นเรื่องที่ต้องฝึก นะ พอฝึกไปฝึกไปมันก็ทำได้นะ สิ่งที่ไม่ถูกใจแม้จะมีอยู่รอบตัวแต่ว่า ก็สามารถปรับใจให้ถูกต้อง ก็ไม่ทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเจออะไรที่ไม่ถูกใจ นะอยู่รอบตัวเนี่ยนะก็ ไม่ได้บ่นโวยวายตีโพยตีพาย นะแต่ว่า เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ทีแรก เพื่อฝึกใจไม่ให้ทุกข์ เพื่อปรับใจให้ถูกต้องต่อไปก็หาประโยชน์จากมัน นะ เอามาเป็นเครื่องสอนใจ ให้เห็นว่าให้เข้าใจสัจธรรมความจริงว่า มันไม่มีอะไรที่เราจะควบคุมบังคับบัญชาได้อย่างแท้จริง ต่อไปเนี่ยนะถึงเวลาที่จะเจริญสติทำสมาธิ หรือทำกรรมฐานเนี่ย ก็ไม่ได้ปรารถนาว่าจะต้องมีความคิดหรืออารมณ์ที่ถูกใจเกิดขึ้น มันจะมีความฟุ้งมันจะมีความโกรธมันจะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นก็ ไม่ได้ฮึดฮัดขัดเคืองนะ แต่ว่าเรียนรู้ที่จะ รับมือกับมันอย่างไรด้วยใจที่ไม่ทุกข์ หรือใช้มันมาสอนใจคือฝึกใจให้รู้จักรู้ซื่อๆรู้เฉยๆมันจะมามากมายเพียงใดก็เราก็แค่รู้เฉยๆคือวางใจเป็นกลาง ไม่ใช่ว่าโวยวายหรือหงุดหงิดเสียใจว่าทำไมมันฟุ้งเยอะเหลือเกิน ทำไมมันมีความคิดลบเยอะเหลือเกิน อยากจะกำจัดความคิดเหล่านั้นออกไป อันนี้ก็แสดงว่ายังอยู่ใน ความคิดที่จะปฏิบัติเพื่อปรนเปรอตนด้วยความคิดและอารมณ์ที่น่าพึงพอใจหรือที่ถูกใจ แต่คนที่มุ่งฝึกฝนตนนี่เขาจะ ไม่เป็นทุกข์กับ เหตุการณ์หรืออารมณ์ความคิดเหล่านั้นเลย เพราะมองว่ามันมาฝึกเรานะอย่างที่หลวงพ่อเทียนท่านบอกว่าเนี่ย คิดมากก็ดีนะเพราะคิดมากก็ทำให้รู้ ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้นะ ยิ่งคิดก็คือหมายความว่ายิ่งฟุ้งซ่านก็ยิ่งรู้ตัวรู้ทันความคิดมากขึ้น นี่เราบางทีเราก็ต้องถามตัวเองนะว่า ให้เรามาวัดเนี่ยเพื่อฝึกฝนตนหรือเพื่อปรนเปรอตนนะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ปรนเปรอตนด้วยกามคุณห้า รูปรสกลิ่นเสียงที่น่าพอใจเราแต่เราอาจจะอยากจะปรนเปรอตนด้วยความ สะดวกความสบายความสงบ นะ พออะไรที่มันไม่สงบพออะไรที่มันไม่ถูกใจก็ ทึดทัดขัดเคือง นะ ไม่พอใจมีความโกรธเคืองขึ้นมา อันนี้เรียกว่าก็ยังอยู่ ในวิสัยหรือในวิธีการคิดแบบชาวโลก นะ เพราะว่าพอคิดแบบนี้เข้าหรือรู้สึกแบบนี้เข้ามันก็คิดแต่จะกำจัดสิ่งที่ไม่ถูกใจออกไปจากชีวิต ให้มัน พ้นหูพ้นตาเรา แต่ผู้ที่มุ่งฝึกฝนตนเนี่ย ก็จะไม่บ่นไม่โวยวายนะ อะไรที่ ไม่สงบอะไรที่มันหาความแน่นอนไม่ได้ กลับมองว่าเป็นดีนะ เหมือนกับพระเยอรมันเนี่ยที่เห็นว่ามาเมืองไทยมันสบายแล้ว ต้องไปที่อื่นที่มันลำบากมั่ง ต้องไปหาที่ที่มันยากลำบากที่ที่มัน ไม่แน่ไม่นอน ที่มันทำให้วิตกกังวล เพราะนั่นแหละนั่นจะเป็นสิ่งที่ช่วยฝึกฝนตนได้อย่างดี